มีก็อยากจะถามว่ามีเคสไหนไหมคะ แบบโทรมาถามมาบอกให้พี่ช่วยเหลือ
อันนี้ก็มีประจำครับมีบ่อยมากๆเลยครับเคสที่แบบ มาพี่ครับพี่คะช่วยคุยกับนายจ้างให้หน่อยประมาณเนี้ยก็คืออย่างเช่น อยากจะขอทำโอทีประมาณเนี้ยก็มาบอกว่าให้ไปคุยกับนายจ้างให้หน่อยอยากทำโอทีเยอะๆต้องการเงินแต่ทีนี้ก็ไปคุยให้ หลังจากนั้น6-7 เดือนมาทำไม่ได้ <laughs> ทำไม่ได้ก็มาโทรมาหาอีกบอกว่าพี่ครับไปคุยกับนายจ้างให้หน่อยผมไม่ไหวแล้วผมทำโอทีไม่ได้แล้ว
อยากทำโอทีเยอะๆต้องการเงิน
ก็โทรไปคุยอีกแล้วก็โดนนายจ้างด่าทีเนี้ยเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะคุยอะไรเราก็ต้องมีการคิดวิเคราะห์ก่อนที่จะไปคุยกับนายจ้างนะครับแต่ผมก็เข้าใจนะครับว่าน้องๆคนมาใหม่เนี่ยจะขยันมากๆนะครับขยันแค่6 เดือนหรือ1 ปี <laughs> นอกนั้นก็ไม่ขยันแล้วออกมาเพราะเงินเยอะออกมา
เขาอยากได้โออยากได้เงินใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนฝากติดตามช่องอาชามิ Channel ด้วยนะคะว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนั้น แต่เราจะมาสัมภาษณ์คนดังในเกาหลีนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้มิก็จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบมาเกาหลีนะคะ ว่าสอบมายังไงนะคะ แล้วงานที่เราต้องการเนี่ยมันจะตรงกับ ที่เราไปสมัครเรียนหรือว่าสมัครสอบกันหรือเปล่านะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะตามมิมาเลย สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีคร
พี่วุฒิ
ั บสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนนี่พี่วุฒินะคะขอให้พี่วุฒิแนะนำตัวค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อจักราวุธนะครับหรือที่น้องๆแรงงานไทยในเกาหลีจะรู้จักก็เรียกว่าพี่วุฒินะครับก็เป็นแรงงานไทยที่มาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วยระบบ EPS นะครับโดยการจัดส่งของรัฐบาลไทยกระทรวงแรงงานนั่นเองครับ
ให้พี่วุฒิ พูดเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเองก่อนนะคะ ว่ามากี่ปีแล้ว track แรกเป็นยังไงแล้ว track สองแบบเป็นยังไงนะคะ ว่า track แรกเนี่ยค่ะ คือค่าแรงหรือว่าเงินที่ได้นะคะว่ามีน้อยหรือแบบเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ
อ๋อครับผมก็ประสบการณ์ในการมาทำงานที่ประเทศเกาหลีนะครับก็ตอนนี้รวมระยะเวลาแล้วก็ประมาณ9ปีกว่านะครับมาตั้งแต่ปี 2010 นะครับซึ่งความแตกต่างนะครับตั้งแต่ปี 2010 ที่เริ่มมาแต่ก่อนก็ฐานเงินเดือนสตาร์ทอยู่ที่ล้านกว่า1,100,000 1,200,000นะครับแล้วปัจจุบันเนี้ก็1,800,000นะครับก็ถือว่าเป็นความคุ้มค่าของการมาทำงานที่ประเทศเกาหลีครับซึ่งค่าแรงจะแตกต่างจากที่ประเทศไทยมากนะครับ
แล้วหลังจากที่พี่สอบมา track แรก แล้วการสอบมา track สองเนี่ยค่ะ มีความยากหรือง่ายต่างกันมากแค่ไหนอะคะ
อ๋อก็คือมันเป็นแบบนี้นะครับทาง ระบบ EPS เนี่ยเขาก็จะมีการกำหนดไว้ว่านะครับแรงงานที่จะมาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วยระบบ EPS โดยถือวีซ่า E9 จะสามารถที่จะพำนักและทำงานในประเทศเกาหลีใต้ได้วาระละ4ปี10เดือนนะครับหลังจากที่ผมเองเนี่ย ทำงานครบ 4 ปี 10 เดือนเสร็จแล้วก็กลับไปสอบเป็นระบบ special นะครับซึ่งระบบ special เนี่ยก็คือจะเป็นสำหรับโรงงานไหนที่มีแรงงานเกิน 50 คนขึ้นไปนะครับเวลาเรากลับประเทศไทยเราต้องไปสอบ special แต่ถ้าหากว่าโรงงานไหนที่มีแรงงานต่ำกว่า 50 คนเราก็จะสามารถกลับมาโดยที่ไม่ต้องสอบเขาเรียกว่าระบบแรงงานซื่อสัตย์ครับจะมี2ระบบครับ
ค่ะ ทุกคนใครที่สนใจอยากมาเกาหลีนะคะ ก็ฟังตามแนะนำตามคลิปนี้ได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้พี่วุฒิทำงานอะไรอยู่อะคะ
ตอนนี้นะครับก็ทำงานเกี่ยวกับบริษัทผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับอยู่ที่ เมืองซูวอนนะครับเขตซูวอนนะครับก็เป็นโรงงานทำอิเล็กทรอนิกส์ส่งให้กับซัมซุงกับ LG ซึ่งเป็นชิ้นส่วนเป็นอะไหล่ประกอบครับ
ค่ะ แล้ว วันหยุดหรือเวลาว่างพี่ไปทำอะไรเหรอคะแบบแต่หนูได้ยินคร่าวๆนะคะว่าพี่ ที่เขาเรียกกันว่าเป็นคนดังในเกาหลีนี่คืออะไรคะอยากให้พี่อธิบายให้ฟังค่ะ
โอ้โหคนดัง <laughs> โอเคนะครับก็มันเป็นงานอดิเรกครับเป็นเวลาว่างส่วนตัวนะครับเดี๋ยวสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกน้องๆที่กำลังดูคลิปนี้นะครับการมาทำงานเกาหลีไม่ใช่ว่าเราจะมาทำงานแล้วได้เงินอย่างเดียวนะครับแต่โอกาสเราก็คือการไปไขว่คว้าค้นคว้าหาประสบการณ์หาวิชาชีพให้ตัวเองซึ่งทางรัฐบาลเกาหลีและก็หน่วยงานของภาครัฐไม่ว่าจะเป็นHRD Korea หรือที่คนเกาหลีเรียกว่าฮันกุกซานอบอีหลอกคงดันนะครับอันนี้เขาก็จะมีโครงการสำหรับแรงงานต่างชาติที่ชอบ ในการพัฒนาทักษะตัวเองอยากจะไปเรียนวิชาชีพเสริมนะครับซึ่งเราเป็นแรงงาน EPS ถือวีซ่า E9 ก็จะได้สิทธิ์ในส่วนนี้นะครับวันหยุดเราก็ หาเวลาไปเรียนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนทำอาหารการเรียนตัดต่อทำวิดีโอการเรียนซ่อมรถยนต์การเรียนตัดผมการเรียนช่างไฟฟ้าซึ่งเป็นหลักสูตรที่ทาง HRD Korea เนี่ยเขาเตรียมให้แรงงาน EPS นะครับเพราะฉะนั้นน้องๆที่มี ความสนใจอยากจะเพิ่มศักยภาพตัวเองมีความรู้ความสามารถอย่าลืมครับมาทำงาน ที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วยระบบ EPS ถือวีซ่า E9 เราได้มากกว่าการทำงานแล้วได้เงินครับ
ใครที่ไม่รู้นะคะว่าสอบมาเกาหลียังไงเดี๋ยวมิจะถามนะคะว่าต้องเตรียมตัวยังไงต้องเตรียมเอกสารแล้วต้องไปสอบที่ไหนเรียนนานไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยก็คืออันดับแรกที่เราจะต้องทำเลยถ้าเราอยู่บ้านเรายังไม่มีอะไรทำอันดับแรกแนะนำให้เราไปเรียนภาษาด้วยตนเองครับก็คือไปฝึกเขียนพยัญชนะสระ แล้วก็ผสมคำนะครับ ส่วนลำดับที่2นะครับเราก็ รอคำสั่งก็คือประกาศจากทางกระทรวงแรงงานทางกระทรวงแรงงานเขาก็จะประกาศรับสมัครบุคคลนะครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วก็จะมีสถาบันสอนภาษาเยอะแยะมากมายครับซึ่งณปัจจุบันเนี้ยก็จะมีทั้งของเอกชนและก็ของรัฐบาลนะครับส่วนของรัฐบาลก็จะทำโดยกระทรวงแรงงานแต่ก็จะมีปีละไม่กี่ครั้งนะครับส่วนของเอกชนก็จะมีตลอดทั้งปีครับขึ้นอยู่ที่ว่าเราอยู่พื้นที่ไหนใกล้ที่ไหน ไปเลือกเรียนที่นั่นนะครับ เลือกสถาบันที่ได้มาตรฐานและก็มีประสบการณ์ในการสอนภาษา และจะทำให้เราเดินตามฝันมาที่เกาหลีได้อย่าง มีความสุขครับอย่างมีความมั่นคงประมาณนี้
อย่างที่เราฝันไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทุกคนแล้วก็มีความกังวลอีกอย่างหนึ่งว่าคนที่มาแล้วแบบทำงานที่เราแบบ ไม่ได้อย่างที่เราคิดอะค่ะแบบงานมีปัญหาหรือว่าเงินไม่ตรงเถ้าแก่โกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถไปดำเนินเรื่องหรือว่าไปเปลี่ยนงานที่ไหนได้บ้างอะคะ
ครับ อืมโอเคครับ นี่เป็นคำถามที่ดีมากนะครับเพราะว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะมากๆในเกาหลีนะครับคือน้องๆที่มาทำงานเนี่ยเราก็ต้องเผื่อใจไว้ก่อนนะครับเผื่อใจหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้สวยหรูเหมือนในซีรีส์อย่างเช่นบางคนดูในโลกโซเชียลเห็นโพสต์ เงินเยอะๆใช่ไหมเห็นทำงานสบายกินเลี้ยงอย่างนั้นอย่างนี้โอเคนั่นเป็นอีกมุมหนึ่งที่มันสบายแต่ในสังคมการทำงานของประเทศเกาหลีมันก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่มัน
ค่ะ
ไม่สวยหรูนะครับอันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าให้น้องๆก็ต้องทำใจเรามาเพื่ออะไรเรามาเพื่อทำงานเพื่อที่จะเก็บเงินเพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถที่จะไปการันตีได้ว่างานเราจะหนักหรือไม่หนักนะครับแต่ถ้าหากว่าในกรณีที่สมมติว่าเรามาทำแล้วมันทำไม่ได้มันงานหนักอันนี้เราก็จะมีศูนย์ช่วยเหลือให้คำปรึกษานะครับซึ่งเป็นของภาครัฐนะครับซึ่งศูนย์ที่ได้มาตรฐานก็มีหลากหลายตามเมืองต่างๆนะครับอย่างที่ผมรู้ก็คือศูนย์ช่วยเหลือฮันกุกนะครับซึ่งอยู่ที่กรุงโซลนะครับแล้วก็ที่ศูนย์ที่ซูวอนแล้วก็ศูนย์ที่พงดำที่ฮวาซองนะครับแล้วก็ที่ยงอินก็มีนะครับก็มีหลากหลายนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าแรงงานเนี่ยมาทำงานแล้วทำงานไม่ได้ อยากจะย้ายงานอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ครับเพราะว่าสัญญาจ้างเนี่ยมันจะครอบคลุมเราไว้แล้วว่าการที่แรงงานจะย้ายงานเนี่ยต้องได้รับอนุญาตหมายถึงเซ็นยินยอมจากนายจ้างนะครับถ้าหากว่าเราไม่มีลายเซ็นลายจ้างของนายจ้างมาเซ็นให้นะครับเราก็จะไม่สามารถที่จะย้ายงานได้เพราะฉะนั้น การคุยกันครับเปิดใจคุยกันกับนายจ้างเป็นสิ่งที่ดีที่สุดถ้าหากว่าน้องๆอยากจะย้ายงานก็ต้องเข้าไปคุยกับนายจ้างครับอย่าทำแบบประท้วงโดยการขาดงานอย่าทำแบบประท้วงโดยการไปมีปัญหากับคนอื่นเพื่อที่ จะให้เขาเซ็นย้ายงานอันนี้คือเป็นทางออกที่ไม่ดีนะครับและก็ในกรณีที่แรงงานเนี่ยทำงานแล้วไม่ได้เงินเดือนโดนนายจ้างขี้โกงหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับอันนี้เราก็จะมีศูนย์ช่วยเหลือช่วยฟ้องร้องนะครับ ตามค่าแรงให้แรงงานครับ
ค่ะแล้วเงินที่ถ้าเราทำงานนะคะเป็นเวลา แท็กนี้มีเวลากำหนดให้เท่าไหร่นะคะ
อ๋อก็คือรอบแรกจะเป็น3ปีแล้วก็ต่อได้อีกปี10เดือนสรุปแล้วเป็นวาระละ4ปี10เดือนครับอันนี้คือเต็มสตริงเลยครับ
ถ้าเรา แล้วใน4 ปี 10 เดือนเนี่ยคือมีเงินให้แบบประจำปีหรือว่าถ้าเรา หมดแท็กแล้วเราจะได้อะไร
อ๋อครับผมอันนี้นะครับก็คือเป็นสิ่งที่อยากจะบอกกับแรงงานมากนะครับที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับก็คือทางรัฐบาลเกาหลีเนี่ยเขามีกฎหมาย
จากที่เรามาทำงานนะคะ
ควบคุมอยู่แล้วว่าแรงงานที่มาทำงานด้วยระบบ EPS ถือวีซ่า E9 เขาก็จะมีประกันต่างๆให้นะครับ เป็นสวัสดิการของเราก็จะมีเงินแทจิกึมนะครับ เทจิกึมเนี่ยหมายถึงเราทำงานครบ 1 ปีปุ๊บนายจ้างก็จะส่งเงินเดือนของเรา 1 เดือนเข้ากองทุนของแทจิกึมนะครับ แล้วก็คือ 1 ปีเราจะได้เงินเดือน 1 เท่าใช่ไหมครับ ถ้า 4 ปีก็จะได้ 4 เท่า ก็จะเอาฐานเงินเดือนเรา 1 เดือนส่งเข้าไปทุกปีนะครับ แล้วก็จะมีเงินกุกมินยอนกึมนะครับ กุกมินยอนกึมเนี่ยก็คือจะส่งทุกๆเดือนนะครับ เราส่ง 50%นายจ้าง 50%อย่างเช่นของพี่เนี่ย พี่ต้องจ่ายกุกมินยอนกึมเดือนละ 100,000นายจ้างก็จะสมทบให้อีก 100,000 วอนสรุปแล้วพี่ก็จะมีเงินฝากทุกๆเดือนเดือนละ 200,000 200,000 200,000 ทีเนี้ยเวลาที่พี่อ่ะทำงานครบ 4 ปี 10 เดือนพี่จะกลับบ้าน พี่ก็ไปเดินเรื่องเอาเงินตัวนี้แล้วก็จะมี สิ่งที่จะได้รับนะครับก็คือ 1 เงินกุกมินยอนกึมก็คือเงินสะสมรายเดือน 2 เงินแทจิกึมเป็นเงินสะสมรายปี แล้วก็ 3 เงินซัมซองฮวาเจซัมซองฮวาเจเป็นเงินตั๋วเครื่องบินที่ตอนที่น้องๆเข้ามาเกาหลีเนี่ยก็จะไปอบรมที่คอยแลบใช่ไหมโอเค2 คืน 3 วัน แล้วก็เขาจะให้เราฝากเงินค่าซื้อตั๋วเนี่ย400,000 กว่าวอน อันนี้เวลาเรากลับเราก็จะไปเดินเรื่องเอาได้ครับ
อ๋อค่ะทุกคนเห็นไหมคะว่าบางคนอาจจะคิดว่าแบบได้เงินน้อยได้เงินไม่เยอะนะคะแต่คนที่ดูคลิปนี้นะคะอาจจะเป็นโจทย์ หลายๆอย่างที่แบบอยากมาทำงานที่เกาหลีนะคะแล้วอยากถามพี่วุฒินะคะว่า
ครับ
พี่วุฒิ ทำงานอยู่2แท็ก
ครับ
มีเงินเก็บมากน้อยแค่ไหนหรือว่าแล้วก็เงินที่เราทำงานจากเกาหลีได้ค่ะเราสามารถเปิดธุรกิจเล็กๆของเราได้ไหมคะ
อือหืออันนี้เป็นคำถามที่ดีมากครับ ผมจะบอกนะครับว่าเกาหลีเป็นประเทศแห่งแสงสี เป็นประเทศแห่งเทคโนโลยี ถ้าใครที่มีสติในการใช้เงินก็จะมีเงินเก็บนะครับ อย่างเป็นของผมเนี่ย ผมก็จะเป็นคนที่ มีการวางแผนการเงินดีนิดนึงนะครับ ก็คือแพ็คแรกก็จะไม่ได้ซื้ออะไร ก็เก็บเงินแล้วก็ไปซื้อที่ดิน หลายไร่นะครับ ก็ใหญ่โตมโหฬารนะครับ ก็อนาคต ก็จะไปทำธุรกิจก็คือก็กลับมา track 2อีก track 2ก็คือเก็บเงินอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราเก็บอย่างต่ำนะครับ สมมติว่าเราเก็บอย่างต่ำสมมติว่าโอเค บริษัทเราเงินเดือนไม่ดีสมมติว่าน้องๆคนไหนที่มาอยู่โรงงานที่เงินเดือนได้ไม่เยอะได้ฐานเงินเดือนแล้วก็ไม่ค่อยมี OT เดือนหนึ่งหลังทำเสร็จหักต่างๆนานาก็จะเหลือ1.7 ล้าน 1.8 ล้านประมาณเนี้ยเนาะ
ค่ะ
ก็คือถ้าหากว่าเราตั้งใจเก็บจริงๆนะครับ เก็บเดือนละสัก 30,000 บาทนะครับ12 3เป็น36ปีหนึ่งก็จะได้ประมาณ360,000 3 ปีก็ได้ถือเงินล้าน1 ล้านบาทแล้วครับ
เงินล้านนี่คือรวมหลังจากที่เราจบ track หมด track ใช่ไหมคะแล้วก็มีเงินที่ส่วนต่างที่เราได้นี่คือแบบรวมกันก็คือจะเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสมมติว่าผมตั้งใจเก็บเงินเดือนละ30,000นะครับภายใน4 ปีเนี่ยผมก็จะมีเงินประมาณล้านกว่าบาทและเสร็จแล้ว ถ้าผมมีเงินกุ๊กมินแทจิกึมไปด้วยก็อย่าง track ที่แล้วเนี่ยของผมก็จะได้รับเงินส่วนนี้ประมาณ20กว่าล้านครับ20กว่าล้านวอนก็ประมาณ
เยอะมากนะคะทุกคน
600,000 600,000 บาทประมาณนี้ครับ
ค่ะ 600,000 บาท
ใช่ครับรวมๆแล้วก็ track ที่แล้ว track แรกก็ได้ประมาณเกือบ เกือบ3 ล้านบาทรวมทั้งหมดประมาณนี้
เยอะมากนะคะทุกคน แล้วมีก็อยากจะถามว่าข้อดีข้อเสียกับการสอบมาเกาหลี แล้วก็คนที่แบบเข้ามาแบบผิดกฎหมายนะคะ ว่ามันต่างกันยังไงอะคะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากครับเพราะว่าเป็นกระแสที่น่าสนใจมากในโลกโซเชียลใช่ไหม บางคนก็ไปวิจารณ์ต่างๆนานานะครับส่วนสำหรับในมุมมองของผมเองนะครับผมคิดว่าแน่นอนครับการที่เรามาทำงานแบบถูกกฎหมายมันย่อมเป็น สิ่งที่ดีกับเราอยู่แล้วเพราะว่าเราจะได้ รับสวัสดิการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเงินประกันต่างๆที่เราจะได้รับเป็นเงินสะสมบำเหน็จบำนาญและที่สำคัญครับเรื่องสวัสดิการในการดูแลสุขภาพก็คือเรามาทำงานแบบถูกกฎหมายเราก็จะมีประกันสุขภาพเราต้องส่งเงินคอนกังโบฮอมทุกเดือนนะครับเป็นประกันสำหรับอุบัติเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะว่าการรักษาพยาบาลที่ประเทศเกาหลีเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายที่แพงมากนะครับอันนี้คือหลายคนก็รู้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนที่มาทำงานแบบ
ค่ะ
ไม่มีวีซ่าก็คืออยู่เกินกำหนดนะครับที่ใครๆเขาเรียกว่าผีน้อยนะครับอันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าคือถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ย มาแบบถูกกฎหมายครับมันอาจจะรอนานหน่อยแต่มันก็มีความมั่นคงนะครับให้กับเรานะครับเพราะว่าณตอนนี้ที่ประเทศเกาหลีเองก็มีคนที่พำนักแบบ ผิดกฎหมายแล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายอันนี้เยอะมากแล้วก็เปิดรับบริจาคบางเดือนเนี่ยเป็น3-4รายบางทีก็เสียชีวิตก็ไม่มีเงินค่าทำศพ ส่งกลับบ้านประมาณนี้ก็คือมันเป็นความสูญเสียและก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมากครับ
ค่ะทุกคน แล้วมีก็อยากจะถามว่ามีเคสไหนไหมคะ ที่แบบโทรมาถามมาบอกให้พี่ช่วยเหลือค่ะว่า ต้องทำอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็มีประจำครับมีบ่อยมากๆเลยครับเคสที่แบบ มาพี่ครับพี่คะช่วยคุยกับนายจ้างให้หน่อยประมาณนี้ก็คือส่วนของพี่เองพี่ก็จะ คุยได้ในขอบเขตนะครับอย่างเช่น อยากจะขอทำ OT ประมาณนี้ก็มาบอกว่าให้ไปคุยกับนายจ้างให้หน่อยไปทำ OT อยากทำ OT เยอะๆต้องการเงินแต่ทีนี้ก็ไปคุยให้ หลังจากนั้น6-7 เดือนมาทำไม่ได้ <laughs> ทำไม่ได้ก็มาโทรมาหาอีกบอกว่าพี่ครับไปคุยกับนายจ้างให้หน่อยพี่ครับไปคุยกับนายจ้างให้หน่อยครับผมไม่ไหวแล้วผมทำโอทีไม่ได้แล้วก็โทรไปคุยอีกแล้วก็โดนนายจ้างด่าทีเนี้ยเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะคุยอะไรเราก็ต้องมีการคิดวิเคราะห์ก่อนที่จะไปคุยกับนายจ้างนะครับแต่ผมก็เข้าใจนะครับว่าน้องๆคนมาใหม่เนี่ยจะขยันมากๆนะครับขยันแค่6 เดือนหรือ1 ปี <laughs> นอกนั้นก็ไม่ขยันแล้วออกมาเพราะเงินเยอะออกมา
ก็อยากได้โอ อยากได้เงินใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ประมาณนั้นครับ
ค่ะทุกคนสำหรับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ อยากให้ทุกคนไปติดตามช่องอาชามิ Channel นะคะ แล้วก็ไปติดตามช่องพี่วุฒิได้นะคะ
ครับผมช่องวุฒิคุณ Channel ครับช่องผมก็ไม่มีอะไรครับมีแต่ความบันเทิงครับ
ค่ะทุกคนสุดท้ายนี้นะคะ พี่วุฒิมีอะไรจะฝากถึงน้องๆ ที่กำลังจะสอบมาเกาหลีไหมคะ
ครับผมก็อยากจะฝากถึงแรงงานไทยทุกท่านนะครับขุนพลแรงงานที่เตรียมความพร้อมที่จะมาเกาหลีนะครับก็ขอให้รอนะครับอย่างน้อยนะครับการที่เรามาทำงานด้วยระบบ EPS โดยการจัดส่งของรัฐบาลนะครับสิ่งที่เราจะได้นั้นก็คือความมั่นคงนะครับและก็สวัสดิการต่างๆนะครับก็ขอให้น้องๆได้รอนะครับอย่ามาทำงานแบบผิดกฎหมายนะครับอย่าคิดที่จะ มาท่องเที่ยวแล้วมาโดดวีซ่านะครับซึ่งมันทำให้เกิดผลเสียกับเราหลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าแรงที่เราจะโดนโกงจากนายจ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวัสดิการต่างๆนะครับที่เรามีสิทธิ์จะได้รับเหมือนแรงงานที่มีวีซ่าแต่เราก็ขาดจุดก็คือพลาดโอกาสจุดนั้นนะครับแล้วก็ เวลาที่เราเจ็บป่วยนะครับในประเทศเกาหลีใต้นะครับค่าใช้จ่ายมันสูงมากแล้วก็มันจะทำให้เราเกิดความลำบากนะครับเวลาไปหาหมอเพราะเราไม่มีวีซ่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ยัง confirm เหมือนเดิมนะครับว่าการมาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้แบบถูกกฎหมายคือสิ่งที่มั่นคงที่สุดสำหรับแรงงาน EPS นะครับถ้าหากว่าอยากจะมาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วยระบบ EPS นะครับขอให้ทุกคนนะครับมาโดยการจัดส่งของรัฐบาลนะครับเพื่อความมั่นคงของตัวท่านเองนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางมาทำงานอย่างถูกกฎหมายโดยการจัดส่งของรัฐบาลนะครับขอบคุณมากครับ
ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ว่าช่องมีทั้งสาระความรู้และความบันเทิงค่ะ วันนี้ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะพี่อูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ